อาจต้องบันทึกไว้นะครับว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่อยู่ร่วมในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ คือกลุ่มแฟนบอลรุ่นที่กำลังอยู่ใน part สำคัญบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปี เพราะปัจจุบันน่าจะพูดได้ว่ามันคือช่วงเวลาคาบเกี่ยวการเปลี่ยนผ่านจากยุคสมัยหนึ่งที่ตกต่ำไปสู่ยุคสมัยหนึ่งที่ยังไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะตกต่ำต่อหรือเพื่องาดฟื้นกลับคืนมาแต่ที่แน่ๆมันคือไทม์ไลน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและกำลังเกิดขึ้นมากมายทั้งในส่วนของฝ่ายบริหารมาจนถึงในส่วนของทีมฟุตบอลรวมถึงส่วนของบ้านหลังใหม่ที่โปรเจกต์ได้รับการ confirm ให้เดินหน้าต่อแน่นอนแล้วเช่นเดียวกับในส่วนของทีมที่ตามรายงานของสื่อแต่ละสำนักคาดการณ์ตรงกันว่าหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีปฏิบัติการยกเครื่องบุคลากรนักเตะแบบขนาดใหญ่โดยเฉพาะฝั่งขาออกที่เชื่อกันว่าจะมีเยอะมากหลายรายทั้งที่สัญญาหมดลงและในส่วนของผู้เล่นที่ไม่ถูกมองว่ามีอนาคตกับสโมสรในยุครูเบนอโมริมอีกแล้วแต่กับช่วงเวลาอีกราวๆสามเดือนนับจากนี้ก็ต้องสู้กันไปกับขุมกำลังที่มีซึ่งเกมต่อไปจะถือเป็นอีกหนึ่งไคลแม็กซ์ของปีศาจแดงอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะพวกเขาเหลือความหวังให้ลุ้นในฤดูกาลนี้แค่ยูโรปาลีกรายการเดียวเท่านั้นแล้วแม้ศักดิ์ศรีจะเป็นเพียงถ้วยรองของทวีปทว่าเดิมพันของการได้แชมป์มันมหาศาลเมื่อมีตั๋วกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าล่อตาล่อใจ รอบวันที่ผ่านมาข่าวดีของปีศาจแดงมีให้ได้ยินกันบ้างเมื่อเมสันเมาท์มิดฟิลด์หมายเลขเจ็ดที่เจ็บไปตั้งแต่เดือนธันวาคมสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมรวมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับรูเบน อโมริมในแง่ที่เขาจะได้มีตัวเลือกใช้งานเพิ่มมากขึ้นก่อนเจอกับเรอัลโซเซียดาดในคืนวันพฤหัสนี้หากจำกันได้อโมริมเคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเมสันเมาท์ในทำนองของการยกว่านี่คือนักเตะที่มีความชาญฉลาดในการเล่นและยอมรับเลยว่าคุณลักษณะการเล่นของเมาท์นั้นเหมาะสมเข้ากับระบบฟุตบอลในแบบของเขามากที่สุดติดปัญหาเดียวก็คือตัวนักเตะมีสภาพร่างกายที่ไม่แน่นอนไม่สามารถการันตีได้ว่าจะลงเล่นต่อเนื่องได้แค่ไหนเพราะปัญหาที่มักล้มเจ็บบ่อยและเจ็บทีก็นานเดือนนอกจากเมสันเมาท์ที่หายกลับมาลงฝึกซ้อมทีมได้ก็ยังมีในส่วนของมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยที่หายจากทีมไปในเกมเสมอกับอาร์เซนอลและไม่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนในเกมเล็กแรกที่ปีศาจแดงไปเสมอกับโซเซดาดซึ่งเวลานี้ก็กลับมามีส่วนร่วมลงซ้อมพร้อมเป็นตัวเลือกเจอกับโซเซดาดในคืนวันพฤหัสนี้ได้เช่นกันแต่ในข่าวดีเองก็มีข่าวร้ายเมื่อภาพการฝึกซ้อมล่าสุดของปีศาจแดงไม่ปรากฏเลนี่โยโรปราการหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ถูกถอดออกหลังจบครึ่งแรกเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนวันอาทิตย์และคาดการณ์มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าตัวนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับในรายของเฮเล่มักไกวที่ยังไม่ปรากฏตัวในการฝึกซ้อม session ล่าสุดและเกมสุดท้ายที่อดีตกัปตันทีมรายนี้ลงสนามก็คือนัดที่แพ้โดนลูกโทษให้กับฟูลแลมตกรอบ เอฟ เอ คัพเมื่อ สอง มีนาคมที่ผ่านมาข้อมูลที่น่าสนใจประกอบเกมกับเรอัลโซเซดาดคืนนี้นั่นคือกฎประตูทีมเยือนหรือที่เรียกกันว่า away goal ไม่มีการนำมาใช้แล้วนะครับเท่ากับว่าหากเสมอกันไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่เกมจะยืดไปเล่นที่ต่อเวลาอีก สามสิบ นาทีและหากยังหาผู้ชนะไม่ได้อีกก็จะลากไปที่การโดนลูกโทษตัดสินคริสเตียนเอริกเซนห้องเครื่องทีมชาติเดนมาร์กของปีศาจแดงกล่าวถึงความสำคัญในเกมกับโซเซดาดคืนนี้ว่า มันสำคัญมากจริงๆ พวกเราตระหนักดีถึงความกดดัน เพราะเรารู้สถานการณ์ที่เราเป็นในตอนนี้ การจะกลับไปเล่นรายการยุโรปฤดูกาลหน้า เราต้องชนะเกมลีกให้ได้มากๆ หรือไม่เช่นนั้น ก็ต้องผ่านทางยูโรปาลีก สถานการณ์เราตอนนี้มันไม่น่าอภิรมย์นักหรอก เราอยากอยู่ในอันดับที่สูงกว่านี้ เราคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และเราควรต้องอยู่สูงกว่านี้ ผมหวังว่าเมื่อจบฤดูกาล เราจะสามารถทำอันดับให้สูงขึ้นไปอีกสักนิดก็ยังดี แล้วอยากจบให้สูงที่สุด เราลืมเรื่องนี้ไม่ได้ และเราต้องสู้เพื่อมันด้าน press conference ก่อนเกมของรูเบน อโมริมเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าตัวอัปเดตสถานการณ์ของเมสันเมาว่าใกล้เคียงมากแล้วในการกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง แต่ก็ confirm ชัดเจนว่าเลนนี่ โยโรและแม็กไกวไม่น่าจะสามารถเล่นเกมกับโซเซดัดได้ไหว แต่คาดหวังว่าทั้งสองคนจะพร้อมกับเกมสุดสัปดาห์มากกว่า ส่วนประเด็นเรื่องโปรเจกต์สนามกีฬาแห่งใหม่ที่สโมสรออกมายืนยันไว้เมื่อวันอังคารกุนซือวัย สี่สิบ ปียอมรับว่ามันเป็นสนามที่มหัศจรรย์มากๆ อย่างที่ควรต้องเป็น แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันยังต้องอีก ห้า ปี ดังนั้นเราต้องมีสมาธิกับปัจจุบัน ซึ่งผมมีความตื่นเต้นมากกับการพยายามพาทีมประสบความสำเร็จในโอลด์แทฟฟอร์ด ต่อด้วยประเด็นคำถามที่นักข่าวถามรูเบน อโมริมเรื่องบทสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ปล่อยออกมาช่วงต้นสัปดาห์และมีเนื้อหาบางส่วนพูดถึงนักเตะบางกลุ่มบางคนที่ไม่ดีพอและรับค่าเหนื่อยสูงเกินจริง จุดนี้อโมริมกล่าวว่าในความคิดของผมถ้าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็คือทุกคนทั้งผมและนักเตะพวกเราล้วนทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลนี้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง คุณกำลังพูดถึงผู้เล่นอย่างคาเซมิโร่เป็นตัวอย่าง เขาเอาชนะมาแล้วทุกสิ่ง และเราต่างรู้ว่าผู้เล่นประเภทนี้ สามารถจะเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีก ผมคิดว่าเขาตรงไปตรงมาในแง่นั้น ตรงนี้หมายถึงเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับ เป้าหมายก็คือต้องเปลี่ยนความคิดของเขาและของทุกคน มันเป็นวิธีที่ถูกต้องในการลงมือทำเมื่อคุณเป็นผู้เล่นระดับท็อปและเล่นให้กับสโมสรระดับนี้ แล้วแม้กระทั่งผู้คนยังพูดว่าผมไม่ดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้ ความรู้สึกผมก็คือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดพวกนั้นได้ด้วยผลการแข่งขันในการฝึกซ้อม ผมรู้ว่านักเตะต้องการสิ่งนี้มากๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่เรากำลังจะลงแข่งขัน นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างรูเบน อโมริมกับเซอร์จิมแรดคลิฟที่นักข่าวพยายามถามถึง อันเนื่องมาจากในสัมภาษณ์ของเซอร์จิมนั้นมีบางช่วงตอนที่กล่าวถึงกุนซือวัย สี่สิบ ปีในแง่บวกเอาไว้มาก รวมถึงมีการแสดงความเข้าอกเข้าใจที่ชัดเจนจากเจ้าของร่วมสโมสรมาสู่กุนซือชาวโปรตุเกสโดยอโมริมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยดีตั้งแต่วันแรก เราต่างก็ตรงไปตรงมาต่อกันเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเราทั้งคู่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันในมุมนั้น ผมเองรู้สึกได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดเสมอมา โดยเฉพาะจากเซอร์จิม ผมคงลงลึกรายละเอียดการพูดคุยกันให้พวกคุณฟังไม่ได้ แต่นิยามคือมันเรียบง่าย ตรงไปตรงมาและชัดเจน เมื่อถูกถามต่อเรื่องว่านี่คือสัญญาณที่ดีในแง่ที่เบื้องบนส่งมาถึงเขาว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตระยะยาวที่ฝ่ายบริหารวางไว้ ตัวรูเบน อโมริมตอบตรงจุดนี้ว่า จริงๆแล้วเขานั้นก็ได้รับสัญญาในเรื่องนี้มาตลอด เพราะเรามีการพูดคุยกันมาแล้วและเพิ่มเติมว่าหลังจบเกมแข่งพวกเขามักจะมาที่ห้องแต่งตัวเพื่ออธิบายเรื่องนี้ แต่การที่เขาพูดมันออกสู่สาธารณะแบบนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นผลดีต่อโค้ชทุกคน แต่เราก็ต้องการผลการแข่งขันและการปรับปรุงทีม ผมรู้สึกถึงแรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วนตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่แล้ว ต่อด้วยประเด็นคำถามที่เกี่ยวกับงบการลงทุนที่เขาจะมีในการเสริมทีม กับช่วงตลาดหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงกุนซือวัย สี่สิบ ปียืนยันชัดเจนนั่นคือ เรามีแผนงานที่ชัดเจนสำหรับฤดูกาลหน้า ตอนนี้เรามียูโรปาลีกและมันหมายถึงเราสามารถคิดถึงแชมเปี้ยนส์ลีกได้อยู่ ณ จุดนี้เรายังอยู่อีกไกล แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการเตรียมตัวเพื่อฤดูกาลหน้า เรารู้ดีว่าเรามีอะไรต้องทำ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เราตระหนัก แต่มันก็สำคัญที่จะต้องมีแผนงานและประเภทของผู้เล่นที่คุณต้องนำเข้ามาสู่ทีมส่วนประเด็นเรื่องว่าทีมอาจต้องมีการขายผู้เล่นหลักเพื่อระดมทุนจุดนี้อโมริมชี้ว่าต้องรอดูกันไปก่อน เพราะการแข่งขันที่เรามีอยู่มันอาจเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ ผมคิดว่าเรามาโฟกัสที่เกมจะดีกว่า ขณะเดียวกันใน press conference ก็จะมีแพทริกดอกูที่มานั่งพูดคุยกับสื่อเคียงข้างกุนซือชาวโปรตุเกสด้วยนะครับ ซึ่งตัวของวิงแบ็กวัย ยี่สิบ ปีก็ยอมรับว่าในภาพรวมตั้งแต่ย้ายมาเมื่อช่วงเดือนมกราคมจนถึงตอนนี้เขาพูดได้ว่าแฮปปี้กับชีวิตในแมนเชสเตอร์และยอมรับกับสื่อว่าเหตุผลหลักที่ตัดสินใจย้ายจากเลเช่มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นเพราะรูเบนอโมริมผมเคยเห็นรูเบนที่สปอร์ติ้งก่อนหน้าที่เขาจะย้ายมาที่นี่ และสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือไอเดียฟุตบอลของเขา มันคือระบบที่เน้นเรื่องเกมรุก ผมเองก็ชอบที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมการเล่นในกรอบเขตโทษ และชอบทำประตูอยู่บ้าง รวมถึงเกมรับก็เช่นกัน โค้ชพูดคุยกับผมและบอกถึงการเชื่อมโยงในด้านการเล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆ กับมิดฟิลด์กับตำแหน่งคู่สิบ เขาต้องการให้เราวิ่งในแนวลึกและการเคลื่อนที่ ผมว่าผมปรับตัวได้ค่อนข้างดีที่นี่การฝึกซ้อมที่ดีและเข้ากันได้ดีกับทีม สุดท้ายแล้วผมสบายใจที่จะเล่นทั้งสองฝั่งของสนาม แล้วแต่ว่าผู้จัดการทีมจะต้องการมันแบบไหน